เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับจะมา รีวิวนะครับ การซ่อมนะครับปั๊มชักนะครับขนาด ตัวนี้เป็นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว นะครับหนึ่งนิ้วดูที่ท่อนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นขนาดสองนิ้วนะครับสองนิ้ว ตัวนี้ก็สองนิ้วนะครับตัวนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ของ โกโบต้านะครับโกโบต้าน่าจะเป็นของแท้หนักมากเลยนะครับพันห้านะครับตัวนี้พร้อมใช้ นะสภาพนี้เลยครับซื้อมาพันห้าพอดีเห็นชาวสวนเขาโพสต์ขายสองตัวนะครับตัวหนึ่งห้าร้อยตัวนี้ห้าร้อยเพราะว่าดูดน้ำไม่ขึ้นแต่ตัวเนี้ยดูดน้ำขึ้นเลยนะครับ ก็เลยรีบกดรีบไปซื้อที่สวนเขาเลยครับลงทุนเลยครับ นะอยู่ใกล้ๆพอดีนะครับถ้าซื้อใหม่ก็นู่นแล้วครับราคา เจ็ดแปดพัน เก้าพัน หรือหมื่นกว่านะครับแต่ตัวนี้แท่นมันหายนะครับไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ก็จะใช้ ปั๊ม น้ำตัวนี้ประมาณ มอเตอร์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับประมาณสักสองแรง นะครับสามแรงนะครับในการดูดนะครับส่วนมอเตอร์ส่วน มูเล่นะครับ มูเล่มูเล่ตัวนี้มูเล่ใหญ่นะครับ อัตราส่วนของ เวลาเปรียบเทียบนะครับจะใช้ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ หมุนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับส่วนใหญ่จะใช้ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับ จะใช้สองแรงสามแรงอะไรก็ได้นะครับนะทดสอบอยู่แล้วนะครับตรงนู้นนะครับก็จะเป็น ปั๊มชักสอง สอง หนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ที่สวนก็จะเป็นสอง สองนิ้วนะครับมีอยู่ก็เลยซื้อมานะครับกะจะไปส่งกำลังนะครับที่สวนทุเรียนนะครับเดี๋ยวจะมาซ่อมปั๊มน้ำตัวนี้กันนะครับปกติก็จะซ่อมตัวหนึ่งนิ้วกับสองนิ้วที่สวนนะครับอ่าบางคนทำไมปั๊มน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับมีแค่ ที่มันดูดไม่ขึ้นเพราะอะไรนะครับนะจริงๆมีอยู่ สองสาม สาเหตุแค่นั้นเอง นะครับเนาะแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่นี่ก็ไม่ยากเลยจริงๆครับนะมีแค่พวกชุดลูกยางกับชุดลูกปืนแค่นั้นเองนะครับเผาลูกเบี้ยวอะไรต่างๆถ้าเกิดมันเสียหายก็ น้อยมากน้อยครั้งมากเลยที่จะเสียหายนะครับนะอย่างตัวนี้ซื้อมาห้าร้อยนะครับ พันห้าร้อยกับห้าร้อยรวมเป็น สองพัน นะครับแค่คงก็คุ้มแล้วครับนะสุดคุ้มละนะช่างกิโลขายก็แม่เสียดายนะครับเคยไปซื้อตัวนี้เนี่ย มีสองตัวนะครับที่ซื้อ นะครับไปซื้อ อ่าของของเชียงกงมานะครับของมือสองที่เขาขาย วงวานิชมานะครับเขาขายตัวนึงเกือบพันนะเจ็ดแปดร้อยนะครับก็ซ่อมใช้ได้ปกตินะครับส่วนตัวนี้นี่สุดคุ้มมากเลยนะครับสองตัว สองพัน นะครับตัวนี้ของอ่าไมโครนะครับ อ่าไมโครลูกโลกคู่นะครับหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับลิตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนตัวนี้นี่ดูดน้ำตัวนี้ดูดน้ำได้ลึกกว่านะครับ นะสังเกตดีๆนะครับอันนี้อ่าหมื่นเก้าตัวนี้นี่ห้าหมื่นเลยนะครับตัวนี้ห้าหมื่นนะครับนี่มาดูครับนะ อันนี้มีตากล้องมานะครับตัวนี้ นะครับดูดีๆนะครับ ห้าหมื่น ลิตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้จะดูดน้ำส่งน้ำได้ได้ไกลนะครับแนวราบนี่ได้ได้เยอะมากนะครับแรง ได้น้ำปริมาณมากๆนะครับนะตัวนี้ได้ครึ่งนึงแต่ตัวนี้จะดูดลึกนะครับตัวนี้จะใช้ดูดปั๊มน้ำบาดาลนะครับใช้ ปั๊มน้ำ ใช้มอเตอร์ สองแรงนะครับส่วนอัตราทดนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ สิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วนะครับก็จะใช้มอเตอร์ขับนะครับที่ติดกับมอเตอร์เนี่ยประมาณ สองจุดห้า นะครับพอหารแล้วมันจะได้สามร้อยรอบพอดีนะครับนะสามร้อยรอบนะครับ นะสามร้อยรอบ นะ สองจุดห้า กับสามนะครับ นำอ่าตอนนี้ซื้ออ่าพาวมูเล่มาตรงมอเตอร์เนี่ย สองจุดห้า กับสามนะครับนะ อ่าถ้าอยากส่งแรงส่งนั้นก็ผมก็จะใช้ตัวสามนิ้วนะครับ นะครับส่วนสายพานก็ใช้สายพาน อ่าร่อง B นะครับร่อง B จะความกว้างประมาณสักสิบหกนะส่วนตัวนี้เป็นร่อง A นะครับไม่ใช่ของมันเนาะแต่จริงๆมันก็ใช้ได้นะ นะแต่มันจะลื่นนิดนึงนะครับอันนี้สายพานร่อง A จะเล็กกว่านะครับขนาดสิบสองเซนนะครับอ่าสิบสองมิลนะครับนี่สิบหกมิล นะครับวิธีการซ่อมตัวนี้นะครับนะตอนนี้อาการเนี่ยผมแกะดูแล้วนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับนะตัว ลูกยางหมดอายุนะครับนี่สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนก็คือ อ่า นะครับเช็คก่อนเลยนะครับนะส่วนใหญ่ที่สาเหตุที่ดูดน้ำไม่ขึ้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับหนึ่งคือสปริงหัก นะครับถ้าจะใช้นะขอให้ใช้เป็นสปริงอลูมิเนียมนะครับสเตนเลสนะครับจะไม่เป็นสนิมนะครับอ่าสปริงอลูมิเนียมนะครับนี่ นะครับก็ราคาอาจจะแพงกว่านิดนึงนะครับบางคนอาจจะใช้ทองเหลืองนะทองเหลืองผมใช้มารู้สึกมันหักง่ายนะครับ อ่านะครับ ก็ หนึ่งก็คือเช็คนะครับสปริงนะครับปกติสองเปลี่ยนลูกยางครับนี่ลูกยางนะบางทีดูดน้ำได้น้อยลงนะครับเป็นเพราะว่าลูกยางเนี่ยเริ่มหมดอายุนะครับนี่มันจะปิดนะครับปิดตรงเนี้ยไม่สนิทนะครับปิดปิดปิดไม่สนิทนะครับ นะมันอาจจะแข็งกระด้างนะครับก็เปลี่ยนใหม่ นะอันนี้เปลี่ยนใหม่ละนะครับ อ่า นะครับก็ขัดขัดสักหน่อยนึงนะครับ สองนะครับลูกสูบครับนี่ลูกสูบตัวนี้ก็ ปั๊มชักตัวนี้เนี่ยใช้ อ่า อ่าขออนุญาตลูกยางก่อนนะครับลูกยางนะครับนี่ นะขนาดเบอร์ห้าสิบเจ็ดนะครับเบอร์ห้าสิบเจ็ด นะเบอร์ห้าสิบเจ็ดตรงนี้ประมาณสิบมิลนะครับตรงนี้สิบ สิบมิล นะครับมันจะมีถ้วยบนกับถ้วยล่างนะครับเนาะ นะนี่ห้าสิบเจ็ดนะครับ เบอร์ห้าสิบเจ็ด นะครับส่วนลูกสูบนะครับนี่ลูกสูบตัวนี้สังเกตดีๆครับหลวมแล้วนะครับนี่ นี่หลวมเลยนะครับนี่ หลวมเลยนะครับไม่มีกำลังอัดเลยนะครับนะเจ้าของซ่อมไม่เป็นนะครับคนแก่เนาะเนี่ยซ่อมเลยก็ขนาดของลูกสูบนะครับก็ดูจากตัวเดิมนะครับคือเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับนี่โทษทีครับเจ็ดสิบสี่มิลนะครับ เราก็ไปซื้อ ตัวนี้ซื้อมาในราคาบางร้านก็เป็นร้อยสองร้อยนะครับแต่นี้ผมซื้อมา เจ็ดสิบแปดสิบบาทนะครับเก้าสิบบาทหรือจำไม่ได้นะครับซื้อมาหลายชิ้นนะครับ ขนาดเจ็ดสิบสี่นะครับเจ็ดสิบสี่มิลเห็นไหมครับนะส่วนใหญ่ก็อันนี้ยังนิ่มอยู่เลยนะครับนะ ก็ตามราคานะครับตามราคา นะครับนะบางทีก็อยู่ที่ร้านด้วยนะครับนะ ดูยอดรีวิวนะคุ้มสัก สองสาม ปีนี่ผมว่าสุดยอดแล้วนะครับตัวนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแล้วมั้งครับนะเจ้าของดูดไม่ขึ้นจะซ่อมไม่เป็นนะครับคงจะหาอะไรยากนะครับแถวตามบ้านนอกนะครับแต่เดี๋ยวนี้ Shopee นะครับมาเร็วนะครับนี่ขนาดเจ็ดสิบสี่นะครับ นะหลักการผมก็จะเปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยน นะ เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ลูกยางครับนะชุดนี้ที่ซื้อมาห้าร้อยนี่ผมว่าคุ้มนะแล้วซื้ออะไรไปหมดไปไปประมาณไม่ถึงสองร้อยนะครับไม่ถึงสองร้อยนะมีแค่ลูกยาง นะครับลูกยาง ลูกยางก็คือลูกยางตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็ลูกยางปั๊มนะครับ อันนี้หนึ่งนิ้วนะครับ นะส่วนอันนี้สองนิ้วนะครับขนาดรูครับนี่สองนิ้วนะ อ่าต่อไปขั้นที่สองนะครับวิธีการ สังเกตนะครับว่า ถ้าใส่ ปั๊มน้ำแล้วจะออกน้ำจะออกไม่ออกเนี่ยนะครับอยู่ที่จุดนี้ด้วยนะครับอ่าดูนะครับตรงนี้ประกบนี่นะครับ นะ วิธีการคือตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับ มากล้องมาใกล้ๆเลยครับ นะใส่ลูกยางก่อนนะครับนะ สังเกตดีๆนะครับมันจะมีบ่าอยู่นี้นะครับมีบ่าอยู่นี่นะครับ น้ำต้องไม่รั่วไม่ซึมนะครับนี่ก็ซื้อ นะลูกยาง กากบาทหายไปละอ่าไม่เป็นไรนะครับ มาดูนะครับนี่นะครับ เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับมีรูสองรูเนาะนะรูตรงนี้ก็คือรูน้ำออกนะครับ นะสังเกตดีๆว่า นะนี่นะครับ ลูกยางสองตัวที่อยู่ข้างเดียวกัน ส่วนลูกยาง สองตัวนี้อยู่คนละข้างครับอยู่คนละข้าง สังเกตง่ายๆครับรูน้ำออกเนี่ย นะครับรูน้ำออกตัวนี้ต้องอยู่ด้านบน นะครับถ้ามันอยู่ข้างไหนนะครับน้ำก็จะออกข้างนั้นนะครับถ้าไปเอา รูตรงนี้เป็นน้ำน้ำเข้าเนี่ยดูดน้ำเข้าเนี่ยยังไงน้ำก็ไม่ออกแน่นอน นะครับ มาดูนะครับอ่าสมมุติว่าประกอบแล้วนะครับ อืมดูนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชวบชวบสวมลงไปปึ๊บนี่ นั่นหมายความว่าน้ำเนี่ยนะครับมานี่เลยนะครับ น้ำเข้าตรงนี้เลยนะนี่น้ำเข้าจากตรงกระโหลกทีนะครับ สวม อ่าดูตรงนี้ด้วยนะครับอ่า นี่นะครับกากบาทที่กากบาทนะครับสวมลงไปนะครับสวมอ่าสมมติสวมปั๊บ นะน้ำก็จะออกทางนี้ครับ นี่น้ำออกทางนี้นะครับ นะน้ำออกทางนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ผิดนะครับใส่ผิดนะครับ นี่ใส่ผิดตรงนี้กากบาทก็จะผิดทันทีนะครับจะขวางเห็นไหมครับผิดเลย นะน้ำออกนี้ไม่ได้แต่ถ้าเราหมุนมาด้านนี้ครับ นี่ถูกนะครับนี่ น้ำจะออกด้านนี้นะครับนี่น้ำจะออกด้านนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับหรือ นะมองไปในรูด้านนี้ก็ได้ครับนี่ นะอันไหนน้ำเข้าน้ำออกบางทีเพจมันอ่านไม่ออกแล้วอันไหนน้ำเข้าน้ำออกน้ำออกนะครับ นี่เรามาดูในรูนี่ครับ นี่ดูในรูครับ นี่ มีสปริงอยู่กับลูกยางสองตัวครับนี่ดูดีๆครับซูมเข้ามาใกล้ๆครับ ซูมเข้าไปในรูครับนี่ เห็นไหมครับ นะมีสปริงสองตัวดูนะครับฟังเสียงนี่หนึ่งสองส่วนด้านนี้ไม่มีนะครับนะ นะด้านนี้เนี่ยเป็นดูดน้ำเข้านะครับจะไม่มีเลย นะครับ นะดูดน้ำเข้าจะไม่มีเลยนะครับนี่ นะตัวนี้พันห้าคุ้มๆครับหนักมากนะครับ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบสี่สิบโลนะครับ นะ อ่า อ่าลื่นปื๊ดนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องอย่างดีอ่านะครับเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองครับ จุดที่สังเกตแล้วก็ประกอบอย่าให้อ่ามีอากาศเข้าแค่นั้นเองครับประกอบให้แน่นนะครับที่สำคัญลูกยางนะครับ นะลูกยางนี่ก็ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยเนาะนะครับมีใครสอบถามข้องใจหรือว่ามีปัญหาตรงไหนเนี่ย นะครับสอบถามได้เลยนะครับปั้มชักนะครับซ่อมได้ อ่าไม่ยากเลยนะครับจุดไหน ที่ต้องอ่า ระมัดระวังอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็พอได้นะครับเพราะว่าซ่อมมาหลายตัวแล้วนะครับหรือการจะเปลี่ยนกระบอกสูบนะครับนะกระบอกสูบนะใส่กระบอกสูบอลูมิเนียมนะครับ นะบางคนก็เป็นทองเหลืองนะครับเนาะก็ มีปัญหาอะไรก็สอบถาม นะครับได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับยินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับอ่าขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ